แล้วผมก็มานั่งคิดโห ทำเสร็จหน้ามันก็บวมบวมเป็นเดือนเลยเอ๊ะทำไมเราต้องทำตามฝรั่ง ผิวคนเอเชียนี่มันดึงกลางๆไม่จำเป็นจะต้องไปกรีดอะไรยาวมากมายเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นล็อกล็อกได้นี่ไอ้ตำราสำหรับที่เรามีมันสำหรับคนเอเชียเอ๊ะ มันเป็นความลับเฉพาะครึ่งหนึ่งคุณทำธุรกิจได้แต่ครึ่งหนึ่งคุณต้องมีคุณธรรม
ระดับตำนานของวงการศัลยกรรมของประเทศไทยเลยก็คืออาจารย์ชลธิศไปดูกันว่าหุ้น TRP หรือว่าธีรพรเนี่ยมีการเติบโตยังไงมีจุดเด่นแบบไหนครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ โหวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยครับได้มาพบกับอาจารย์ที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการศัลยกรรมไทยเลย
อ๋อ โอ้งั้นผมตื่นเต้นมากกว่า
<laughs> ทีนี้เนี่ยมาสงสัยนิดนึงครับอาจารย์ว่าพอดีเนี่ยในการทำธุรกิจศัลยกรรมเนี่ยครับจริงๆมันก็เป็นธุรกิจที่ดีมากๆอยู่แล้วนะฮะอาจารย์มองยังไงว่าถึงได้เอาตัวธีรพรเนี่ยมาเข้าตลาดหุ้นครับ
เออจริงๆผมก็ ไม่ไม่เคยคิดว่าคำนี้มันจะเออ เป็น เป็นที่ประจักษ์หรือว่าเป็น
ครับ
เป็นความจริงขึ้นมา
อืม
เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมีบุคคลสำคัญนะซึ่งเขา
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยชลธิศ ยูเนี่ยของยูเป็นตำนานทีนี้ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราเอ่อ เป็นตำนานมันก็หมายความว่า สิ่งที่เราค้นคว้าเราทำ ทดลองเราทำศึกษาดัดแปลงทำ new innovation ทำอะไรขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็เป็น
ครับ
ฝังอยู่ในตัวเรานี่แหละมันเป็นความรู้นะไม่ใช่ความรู้เป็นประสบการณ์
ครับ อืม
ซึ่งเราถ่ายทอดไปในในตัวผู้มารับบริการ
ครับ
ในช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผม ค้นคว้าแล้วก็ทำศึกษาทำอะไรไปหมดเนี่ย
ครับ
ผมเก็บรูปเก็บประวัติแล้วก็นำมา เขาเรียก retrospective study คือดูดูหมดแล้ว
ครับ
วันหนึ่งเพื่อนที่เป็นหมอ ชาวต่างชาติเนี่ยเชิญผมไปเลคเชอร์
อื
ไปบรรยายไปทำอะไรก็เกี่ยวกับวิชาการให้ผมเขียนเป็นตำรา
ม
เขียนตำราไว้
ครับ
นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำตา สองชั้น
อืม ครับ
ด้วยวิธีใหม่ที่เรียกว่า short incision ก็พูดง่ายๆก็คือคอนเซ็ปต์คือซ่อนรอยแผล
อืม อืม
นะก็เป็นล็อกสามจุดผมก็ เป็นต้นกำเนิด
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งเขียนเป็นตำราไปแล้วเนี่ยเพื่อนที่ ที่อยู่ฮ่องกงเนี่ยชื่อดอกเตอร์กอร์ดอนซูเนี่ยก็มาช่วยผมเขียนตำรา
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษหมดเราตีพิมพ์ไปฉบับแรกมันก็ขายไปได้เยอะทางสิงคโปร์เห็นก็ขอซื้อลิขสิทธิ์
ครับ ครับ
เอาไปปริ้นเป็นไปขายทั่วโลก
อืมอยากให้อาจารย์เสริมเรื่องตรง facelock หน่อยครับว่าตัว facelock ที่อาจารย์คิดค้นขึ้นมาครับแล้วแบบมันไม่เหมือนกับตำราในต่างประเทศเลยเพราะว่ามันเป็น facelock สำหรับคนเอเชียใช่ไหมครับ
ใช่
แบบนี้มันมีความแตกต่างยังไงกับวิธีในในเชิงวิธีการนะครับว่า facelock ที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ยกับ facelock ในตำราเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับอาจารย์
แต่เดิมเนี่ย คำ face lock เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็คือ facelift เนี่ยแหละก็คือดึงหน้านี่แหละแต่ว่าดึงหน้าแบบตามตำรามันจะดึงตั้งยาวมาหมดเลยนะครับเข้ามาอยู่ในผมหรือว่าอยู่ไงได้แล้วก็เลี้ยวมา แผลมันยาวแล้วก็แผลมันหยาบไปหมดแล้วก็ดึงแล้วไม่ทน ผมก็ทำตามนั้นอะในช่วงเจ็ดปีสิบปีแรกผมก็ ทำ facelift ไปตลอด แล้วผมก็มานั่งคิดโห ทำเสร็จหน้ามันก็บวมบวมเป็นเดือนเลย ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องทำตามฝรั่ง ผิวคนเอเชียนี่มันดึงกลางๆไม่จำเป็นจะต้องไปกรีดอะไรยาวมากมายเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นล็อกล็อกได้นี่ นะเป็นล็อกเป็นเป็นส่วนๆได้เลยเราก็เลย
ครับ
มาคิดวิธีว่าเออทำเป็นเฉพาะจุด เราก็เรียกว่าตัวนี้เป็น adjustable loop locking แผลเลยมันชิดสนิทหมดเลยเป็นอะไรที่เราค้นพบโดยบังเอิญ
ครับ ครับ
ใช้เป็นระบบล็อกขึ้นมาเป็นเรื่องของ งานนวัตกรรมที่
ครับ
ให้ประโยชน์กับคนไทยด้วยกันสำหรับคนผิวเหลือง
อืม ครับ
พอ เราไปบรรยายต่างประเทศก็จะมีพวกต่างชาติพวกฝรั่งจากแคนาดงแคนาดาพวก
ครับ อืม
อังกฤษอะไรแล้วแถวเอเชียเนี่ยพวกสิงคโปร์เฮียฮ่องกงมาขอดูกันนี่ก็คือ
อืม
เป็นที่มาของ การล็อกแล้วก็การล็อกของผมเนี่ย จะล็อกเป็นชั้นชั้นชั้น
อืม
ล็อกหมดเลยตั้งแต่ชั้นกล้ามเนื้อชั้น SMAS
อ๋อ
ชั้น subQ ชั้นผิวหนังใช้ระบบล็อกหมดเลย ครับก็เป็น
อืมเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้มันอยู่นานใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็จะทน
อื
นาน
ม
แล้วก็ บวมน้อยหายเร็วแผลเนียน
แล้วตอนนี้เนี่ยธีรพรกำลังจะเข้าตลาดแล้วครับอาจารย์มองว่าที่เอาธีรพรมาเข้าตลาดตรงเนี้ยเพื่อจะให้มันเติบโตต่อไปเนี่ยอาจารย์มองไว้มองภาพไว้ยังไงบ้างครับ
ที่แรกเนี่ยผมก็ทำอยู่คนเดียว
ครับ
ผมก็ ผมมาดังตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหม
เอ่อไม่ทราบครับอาจารย์
เกือบหกสิบ <laughs> แล้ววันหนึ่งผมก็เอ่อ
โอ้
จะจะวางมือแล้วล่ะคิดว่า
อืม
พอแล้วหกสิบพอแล้ว บังเอิญมีเอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่นะก็เป็นระดับเจ้าของกิจการใหญ่โตมาบอกหมอ อย่าเพิ่งเลิกนะไปทำ ผมลงทุนให้หมอไปทำ
อืม
กับผมไหมที่แถวสีลม จริงๆผมอยู่ท่าดินแดงนะถ้าใครได้ยินชื่อหมอท่าดินแดงก็คือผมนี่แหละนะ
ครับ โอ้
หรือได้ยินหมอชลธิศกับหมอธีรพรก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เชิญผมไปผมก็โอโอเคงั้นผมจะไปทำให้แต่ว่าผมจะต้องเอาหมอ เข้ามานะ มา มาช่วยผมก็ต้องเรียกลูกศิษย์เก่ามานะมาต่อยอดให้ใหม่ผม ลูกศิษย์เก่าที่เรียนไปเป็นสิบสิบปีอ่ะสิบยี่สิบปีผมต้องเอามาใหม่มา มาสร้าง concept ใหม่ซึ่งเป็น concept less is more ก็ถ่ายวิชาให้ทั้งหมด เอ่อรุ่นแรกเนี่ยเป็นประมาณแปดหรือสิบคนเนี่ยผมก็เลยว่าวิชาเนี่ยเป็นแปดอรหันต์ ให้ไปคนละอย่างคนละอย่างคนละอย่างคนนี้ทำตาบนคนนี้ทำจมูกคนนี้ทำใบหน้าคนนี้ทำคิ้วทำคางทำจมูกซิลิโคนจมูกไขมันอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ จนทุกคนก็เก่งขึ้นมา คิดดูใหม่ว่าเอ๊ะจะทำไงดีแปดคนเนี่ย วิชาผมต้องอยู่ แล้วผมก็ณชั่วโมงนั้นนะผมเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำในตลาดทั้งหมดยัง follow the book follow the book ก็คือตำราอเมริกันตำราอังกฤษหมดไอ้ตำราสำหรับที่เรามีมันสำหรับคนเอเชียเอ๊ะ มันเป็นความลับเฉพาะ
ครับ
เฉพาะแล้วก็มีอยู่ประมาณเนี้ยแปดคนสิบคนผมก็เลยเรียกว่าพวกแปดอรหันต์
ครับ
ผมก็เลย วันหนึ่งก็เลย มาตั้งเป็นธีรพรคลินิก นะครับเพื่อ ให้บริการกับประชาชน ที่ได้ผลอย่างดีนะครับแล้วให้วิชานี้มันอยู่ เพราะนั้นมันจะอยู่กับแปดคนเนี่ยแหละแต่คนละคนละอย่างนะ
ครับ
เพราะนั้นเราก็ทำศึกษา ค้นคว้าพัฒนา innovation ใหม่แล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ย มีฝีมือ
ครับ
พวกนี้จะเป็น specialist หมดนะครับ ทุกคนเนี่ยจะจบแพทยศาสตร์บัณฑิต จบ บอร์ดหรือว่า specialist พวกหมอตาก็จะเป็น specialist ตา
ครับ
specialist หูคอจมูกแล้วมีต่อ ตกแต่งใบหน้าขึ้นมาอีกพวกนี้กว่าจะมาได้ลงมือเนี่ย
ครับ
ที่ตอนนี้ผมผลิตผลิตมาแล้วก็ให้มาอยู่ในทีมเนี่ยเพราะฉะนั้นการถ่ายทอด วิชาก็ดีถ่ายทอด ปรัชญาความคิดถ่ายทอดคุณธรรม ถ่ายทอด จรรยาแพทย์ผมใส่ไว้ในนี้หมดแล้ว เพราะฉะนั้น แพทย์ที่อยู่ที่นี่จะเป็นแพทย์ที่ครึ่งหนึ่งคุณทำธุรกิจได้แต่ครึ่งหนึ่งคุณต้องมีคุณธรรม ถ้าจะถามว่าว่ามาทำไมถึงมา เข้าตลาดหุ้นก็เพื่อให้โรงพยาบาล หรือคลินิกเนี่ยมันอยู่ในตลาดหุ้น
อืม
เป็นหุ้นที่มีคุณภาพ
อืม
เป็นหุ้นที่ทำเพื่อสังคม
ครับ
เป็นหุ้นที่ทำเพื่อประชาชนเป็นหุ้นที่ทำให้ พัฒนาประเทศชาติในวันข้างหน้าได้
ครับ
ให้วงการแพทย์ ให้มันมีคุณภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้จะไม่หวือหวา หุ้นตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
ไปเรื่อยๆค่อยเติบโต
เป็นเรียกว่าค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆตามอุตสาหกรรมตามการเติบโตของเทรนด์แต่ว่าเติบโตแบบมีคุณภาพ
แล้วอยู่ยาว นะฮะ
ทีนี้มาร์คเคยได้ยินว่าอาจารย์เนี่ยเหมือนมีมุมมองนะครับหลังจากที่เข้าตลาดมาเนี่ยอยากจะทำให้มันเหมือนกับมีความเป็นสถาบันคล้ายๆกับโรงพยาบาลชื่อดังในต่างประเทศ
ใน ปรัชญาของผมเนี่ยผมฝันไว้นะ ว่า เออเรา เรามองไว้แล้วในต่างประเทศเนี่ย สถาบันที่มันดังๆมันเป็นสถาบันเอกชนนะ
ครับ
อย่างจอห์นฮอปกินหรือ เอ็ม ไอ ที นี่มันของเอกชน
อืม
ผมว่าเราเราไปได้นะวิชาที่เรามีอ่ะเพราะ เราถูกเชิญไป
อืม
ที่อเมริกา
ครับ
ถูกเชิญไปบรรยายที่อังกฤษ เอ๊ะเราก็งงๆอยู่แต่พอกลับมาเราคิดว่าเฮ้ยเราเราต้อง ต้องแข่งกับฝรั่งได้เพราะวิชานี้มันของเอเชีย
ครับอืม
ที่เราคิดอยู่เนี่ย concept นี้ก็คือ facial plastic หรือศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าสำหรับคนเอเชีย
ครับ อืม
นะครับการเย็บการใช้ระบบล็อก
ครับ
จะไม่มีในตำราในตะวันตก แต่ตำราจะอยู่เฉพาะที่นี่เพราะฉะนั้นเราก็
ครับ
ฝันที่จะเป็นสถาบัน ในระดับ international
อืม
คือในระดับโลก
ครับ
ก็คนไทยทำได้ครับ
อืม
คนไทยทำได้
อืมครับทีนี้อยากให้คุณหมอทิ้งท้ายไว้หน่อยครับอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายไว้หน่อยว่า สำหรับธีรพรเนี่ยส่วนตัวมาร์ทเองมาร์ทคุยกับอาจารย์มาเนี่ยผมรู้สึกว่า ความแตกต่างของเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากวิธีคิดก่อนเลย philosophy ของเราที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนอื่นนะครับอยากให้คุณหมอพอจะแบบ wrap up คร่าวๆว่ามุมมองแล้วก็วิธีคิดของเราเนี่ยนะครับที่เราคิดว่ามันเป็น core value ของธีรพรเลยคืออะไรครับ
core value ของเราก็คือวิชาการ
ครับ
นะครับแล้วความที่เราเป็นผู้มีประสบการณ์เราก็บอกพวก หมอทุกคนนะครับว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะ
ครับ
ที่ที่มาทำงานอยู่กับผมเนี่ย
ครับ
บางคน ก็เคยเป็นบางคนก็เป็นอาจารย์พิเศษบางคนปัจจุบันนี้ยังเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของวิชาการนำหน้าทุกอย่างจะเป็นวิชาการที่ต่อยอดมาจาก ตำราที่เขียนไว้หมด งานทั้งหมดที่เราจะไปทำให้ที่ใหม่เนี่ยจะเป็นงานที่ คุณภาพและคุณธรรมแล้วก็ความรู้
ครับ
แล้วก็ยังจะทำทำค้นคว้าพัฒนาวิจัยเพื่อเอามาทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับประชาชนให้กับวงการแพทย์ให้กับเพื่อนแพทย์ทุกคนแล้วก็
ครับ
เราก็อย่างที่ผมพูดไว้ว่าเราเรามองจอห์นฮอปกินมอง เอ็ม ไอ ที แล้วก็ตามเนี่ยมันอาจจะเวอร์ไปหน่อยนะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องเดินทางนั้นน่ะ
อืม
มันจะไปถึงหรือไม่แต่เราก็ต้องไปเราต้องเดินไป
ครับ
เราเราจะมีปรัชญาของเราว่าเราทำเพื่อคนอื่น
ครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างของธีรพรเนี่ยครับสุดท้ายเนี่ยก็คือเราเติบโตไปพร้อมๆกับประโยชน์ที่เราสร้างให้กับสังคมรอบๆตัวด้วยพร้อมกับองค์ความรู้ที่เรามีก็สามารถที่จะทำตัวนี้ให้มันอยู่สืบต่อไปได้อีกนานๆถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
เพราะการลงทุนที่ดีนะครับคือการเข้าใจรายละเอียดของธุรกิจที่เราจะเข้าไปลงทุนอย่างลึกซึ้งนะครับวันนี้หวังว่าทุกท่านที่เข้ามาดูรายการนี้จะได้เข้าใจรายละเอียดธุรกิจของธีรพรหุ้น TRP นะครับว่า ไอ พี โอ เข้าตลาดรอบนี้มีการเติบโตยังไงธุรกิจมีความแข็งแกร่งยังไงนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์ต่อเพื่อใช้ในการลงทุนนะครับหวังว่าจะทำให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนเจาะลึกทุกโอกาสการลงทุนอย่าลืมติดตาม The ไอ พี โอ ครับ